ที่เซ็นทรัลอุบลนะครับผม ช่องหน่อยรวยล้าน FC มีงานพระพิฆเนศนะครับ องค์ใหญ่นะครับมาตั้งอยู่กลาง เซ็นทรัลอุบลราชธานีครับ สวยงามมาก ใครเข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องหน่อยรวยล้านล้าน FC ให้ด้วยนะครับ งานมหกรรมองค์พระพิฆเนศนะครับ สวยงามมากครับ ใครต้องการความสำเร็จนะครับ มาได้นะครับที่เซ็นทรัลอุบลนะครับ องค์พระพิฆเนศเสริมดวงเปิดดวง คณะปฏิมากรรมจากเทียนหอม เทพเจ้าแห่งความสำเร็จสูง 5 เมตร พระพิฆเนศปางประทานพร 1-7 สิงหาคม 2566 ครับ ลาน อะควาเรียม ชั้น 1 เซ็นทรัลอุบลครับ
5 ชิ้น 100 บาท
เซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีนะครับ ใครเข้ามาเที่ยวชม ช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลอุบล มาชมพระพิฆเนศนะครับ ปางแห่งความสำเร็จความร่ำรวยนะครับ ปางประทานพร สวยงามมากครับ ทำจากเทียนหอมนะครับ ใครเข้ามารับชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องหน่อยรวยล้านล้าน FC นะครับ สวยงามมากครับ ใครที่มีอุปสรรค ในชีวิตให้มา กราบองค์พระพิฆเนศนะครับขจัดปัญหาอุปสรรคความพบแต่ความสำเร็จร่ำรวยโชคลาภเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะครับ ใครเข้ามารับชมช่องหน่อยรวยล้านล้าน FC ช่วย กดไลค์กด แชร์กดติดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องหน่อยรวยล้านล้าน FC ให้ด้วยนะครับผม พระพิฆเนศปางประธานทองสูง 5 เมตรครับ เทพเจ้าแห่งศิลปะความรู้ความสำเร็จ ขจัดปัดเป่าอุปสรรคต่างๆรวมถึงอำนวยความสำเร็จให้กิจการทั้งปวงผสมผสานกับดอกบัวสัญลักษณ์แห่งความ สัญลักษณ์แห่งการเคารพการบูชาความดีงามความศรัทธาเป็นราชินีแห่งแม่น้ำไม้น้ำ ใครต้องการความสำเร็จความร่ำรวยมาที่ ลานเซ็นทรัลอุบลนะครับองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่สูง 5 เมตร ผมหน่อย รวยล้านล้าน FC นะครับ ขอจบคลิป สั้นๆไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ